วู้ดดี้เผยคำพูดแม่ลิซ่าหลังได้ดูโชว์ลูกสาวทำชาวเน็ตร้องแม่ ถือเป็นหนึ่งในคนดังไทยที่ได้ไปร่วมชมโชว์สุดท้ายของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ Crazy House สำหรับพิธีกรดังวู้ดดี้ซึ่งมีภาพที่วู้ดดี้รวมทั้งคนดังรายอื่นๆ เช่นโอ๊ตแฟนหนุ่มของวู้ดดี้ต้าเหนิงและคุณแม่ของลิซ่าได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับลิซ่าด้วย โดยวู้ดดี้โพสต์เล่าถึงความประทับใจที่ได้ไปชมโชว์นี้ พร้อมเผยคำพูดของคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของลิซ่าหลังได้ชมโชว์ของลูกสาวด้วยว่า ชาตินี้วอดอคงไม่ได้มาเหยียบ Crazy House ที่ปารีสถ้าไม่ได้มาดูลิซ่า ตอนรู้ข่าวก็รู้ทันทีว่าโชว์นี้ไม่ธรรมดา เพราะนี่คือสิ่งที่ลิซอยากลองทำ ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครกำกับ แต่มาจากการที่เป็น เอฟ ซี ของ Crazy House ได้ข่าวมาว่าแอบดูส่วนตัวหลายรอบ แล้วเห็นว่าคงท้าทายตัวเองไม่น้อย ถ้าได้ขึ้นแสดงเป็นหนึ่งใน Crazy House วูดดี้พอจะรู้ว่า Crazy House คือโชว์ที่อยู่คู่ปารีสมายาวนาน เรียกว่าเป็นสถาบันเลยก็ว่าได้ เพราะมันคือโชว์ที่สะท้อนความเปิดเผยทางใจและกายอย่างมีอาร์ตแฝงความขี้เล่นที่เซ็กซี่แบบสุดขอบ แต่ไม่หลุดกรอบด้วยวัย ยี่สิบหก ของลิส คิดว่าลิสคงมองว่า timing อายุตอนนี้คือเหมาะที่สุดที่จะทำอะไรแบบนี้ วัยรุ่นกว่านี้คงไม่เหมาะ อายุมากกว่านี้อาจจะไม่รู้ไม่เข้า ตอนนี้เลยเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่ลิซ่าจะ X กับ Crazy House ลิซ่าจับอะไรสิ่งนั้นก็กลายเป็นของฮอตทันที มาคนมักจะโยงกับความเป็นไทยให้น้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย แต่หลังจากวันนี้ที่วูดดี้มาดูลิสที่ปารีสสรุปกับตัวเองแล้วว่าเธอไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นซูเปอร์พาวเวอร์ของโลก ผู้บริหาร Crazy House บอกว่าพอลิซ่ามาโชว์ทำให้ Crazy House กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง และเข้าถึง gen ใหม่ทั่วโลกภายในข้ามคืน หลังจากนี้ใครจะมาปารีสก็แวะมาขอดูโชว์ที่ลิซ่ามาร่วมแสดง เพราะอยากรู้ว่ามันมีอะไรดี ถึงทำให้ลิซทุ่มเทขนาดนี้ พนักงานที่ให้บริการเรายังแอบกระซิบเลยว่าตั้งแต่ทำงานที่นี่มาไม่เคยเห็น Crazy House คึกคักขนาดนี้ เพราะลิซ่าเลยอยากให้ลิซ่ากลับมาอีก ที่นี่จะได้ดูมีสีสันขึ้นอีกครั้ง สุดท้ายโชว์ปิดด้วยลิซ่าออกมาโค้งพร้อมสาวๆคนอื่นโบกมือลาทุกคน แล้วม่านปิด อีกไม่ถึงสิบวิม่านเปิดออกอีกครั้ง ให้นักแสดงขอบคุณอีกรอบ มีอยู่ตอนหนึ่งลิซ่ามองลงไปที่คนดูแล้วเห็นใครไม่รู้แล้วดูตกใจ แต่ยิ้มดีใจว่าเธอมา วูดดี้ไม่รู้ว่าเป็นใครในตอนนั้น แต่มารู้ทีหลังที่หลังเวที ตอนเธอคนนั้นเข้ามา shake hand แล้วพูดว่า Hi I'm Jennie ฉันจะเป็นลม แต่ไม่ว่าใครจะกรี๊ดขนาดไหนก็คงดังไม่ต่อเนื่องเท่าเสียงคุณแม่ที่กรี๊ดอู้ให้ลูกตลอดทั้งโชว์ งานนี้ทำให้คุณแม่มีความสุขจริงๆ แถมกระซิบตอนท้ายว่าแม่นึกว่าจะเซ็กซี่กว่านี้ ขอบคุณที่อ่านถึงจุดนี้ แสดงว่ารักกันจริง ฝากเพื่อนๆดูหน่อยนะครับ กลัวคนเอาไปแปลผิดๆ แล้วอาจจะบิดเบือนไป